ตั้งค่าด่วนปิดสายเรียกเข้าจากต่างประเทศ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการตั้งค่าปิดกั้นสายเรียกเข้าที่เป็นสายแปลกๆ หรือสายที่มาจากต่างประเทศนะคะทุกคน ซึ่งก็สามารถช่วยป้องกันแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ได้ วิธีการนะคะ ทุกคนให้เรากดเข้าไปที่แอปการโทรของเราค่ะ มันจะเป็นสัญลักษณ์โทรนะ กดแตะเข้าไปหนึ่งที และให้ทุกคนกดตามน้ำนะคะ กดไปที่ดอกจันหนึ่งสามแปด ดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยม ย้ำอีกครั้งนะคะ กดไปที่ดอกจันหนึ่งสามแปด ดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยม และให้เรากดโทรออกได้เลย พอเรากดโทรออกแล้วเขาก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ระบบดำเนินการแล้วกรุณารอข้อความตอบกลับให้เรากดตกลงค่ะทุกคน แล้วก็รอรับข้อความ เอส เอ็ม เอส นะคะ นี่มันก็จะขึ้นคุณได้ระงับ สายเรียกเข้าจากต่างประเทศแล้ว เห็นไหมคะทุกคน เพียงเท่านี้เราก็สามารถป้องป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้อีกหนึ่งช่องทาง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ